สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับที่จะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งนี่ก็จะมา reaction Black Clover นะผมใน EP ที่ 77 หรือตอนที่ 77 นั่นเองนะครับผมโอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนนี้เราก็จะได้เห็นแบบการต่อสู้ของหัวหน้าหน่วยกวางสีฟ้าป่ะชื่อว่าอะไรนะริวว่าจะไม่ผิดนะ นั่นแหละ แล้วก็ได้เห็นความสามารถที่แบบแม่งมันโหดมากเลยแบบ สามารถรังสรรค์เวทแบบธาตุที่ตัวเองต้องการได้อะไรเงี้ยแบบมันเจ๋งนะ โอเคแล้วก็แบบ เหมือนตอนนี้จะเป็นการต่อสู้ระหว่างของหน่วยของลักกับอีกหน่วยหนึ่งเอ้ยไม่ใช่หน่วยดิเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มเนาะกลุ่มของลักกับอีกกลุ่มหนึ่งเนาะซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจ โอเคก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปนะครับโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม โอเค
激しくなってきたわね。
フィールドの中央で魔法の乱打戦だ。
โอ้ จะเป็นทีมโจมตีทั้งคู่เหรออันนี้แม่งน่าสนใจว่ะ
鋼創生魔法
โอเคโอเค
工場の外壁。
โอ้ยโอ้ย โอ้ย รักแพ้ทางรักเต็มเต็มไอ้เนี่ย
グリモワールにページ足して進化させやがったんだ。
อ๋อได้หน้าเพิ่มเฉยเลยเหรอ
院内の宝玉。
อืมอืมอืม
なんだあの攻撃力は。ここ数ヶ月でしこたま任務こなしてその度に強くなって
อ๋อใช่ใช่
収まってるわけねえだろうが。
ใช่อย่างแน่พวกนี้ในระดับชั้นกลางแล้วนะปะ
実力があったが、
ระดับกลางตลอดเหรอ
なるほど、さらに強くなったか。
โอ้ อาจจะเป็นระดับชั้นสูงก็ได้ตอนเนี้ย
アスタを見習い、魔法も肉体も制し。
อ๋อ เอาว่ะ
私は努力を裏切らない。
โอเค
戦艦の列走。
เอาโอเคไหวปะ โอ้โห แล้วอีกคนหนึ่งล่ะมีไหนอ่ะ
いいね。この試合が終わったら僕とやろうよ。
来たか、ロブ・ビテス。
คนนี้มาที่แบบพี่เขาบอกว่าน่าจะตึงสุดอ่ะ
敵3人を突破し、一気にクリスタルを破壊するぞ。
โอเค
おお、なかなかいいじゃないの。
อ่าฮะ โห อะไรอ่ะ
エンゼルフラッピン
โอ้โห นางฟ้าจริงๆว่ะคนเนี้ย
敵には
เจ๋งเจ๋งดิ
ラック。
โอเค
味方には追い風を。ああ、もう楽しいな。
個々の力の差が勝敗を分ける。
อ๋อฮะ
私の魔法に全く動じてなかった。まずい、クレイジーボー
ไม่ไม่ไม่รักแบบ ผมว่ารักไปได้เร็วกว่านี้อีก อืม
イ。もっとやろう。
โอ้โห มันไม่ได้คิดว่าเป็นการแข่งตั้งแต่แรกแล้วว่ารักอ่ะมันคิดว่าเป็นการเล่นกันมากกว่า ดู damage แรงขนาดไหน
K チームの勝利。
โอ้ รักแบบแม่งสุดมากอ่ะ มัน up ค่าความเร็วกับค่าจมพลังโจมตีแบบสุดๆไปเลยอะ
来た来た。
<laughs>
あんたたち最高じゃない。イエーイ。
โอเคสุดยอดไปเลย โอ้ โหน่าดูจริงน่าดูจริงระหว่างรักกับริวอะ
O チームと P チーム前。
ユノとノエルのチームの
โอ้เอาละเหรอ
もう一人は。
みんな頑張ろう。
ครับ
力を合わせれば大丈夫。
โอเคผมเชื่อมั่นพี่
絶対に勝とうね。
หน้าอยู่นะครับบอก <gasps> เอาจริงดิ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้
あんたバカストと一緒に育ったそうじゃない。あいつみたいにめちゃくちゃしないでよ。
คนละขั้วกันเลย
魔法のコントロール苦手なんだろ。
เฮ้ยมันเป็นเรื่องของเมื่อก่อนเว้ย
火山の時もマナスキンで精一杯だったみたいだし。
ไอ้อันนั้นอาจจะแกล้งแบบ เออ <laughs> เถียงไม่ออกเลย
あんたみたいな下民でアスタの幼馴染の野蛮人なんてちゃんと考えて戦えるの。
<laughs> ใจเย็นใจเย็นหน่อย
この稚拙な言い回し、アスタに影響。
โอ้ เจ็บจิต
あんたこそそういうバカストっぽいところがやばしでちゃ。
動揺しすぎだな。
<laughs> พูดไม่ถูกนะโนเอล
二人とも大人げないぞ。仲良くしなさいな。
<laughs>
あんたなんかどうでもいいんだからね。
โอ้ย
仲良くおしゃべりとは余裕じゃねえか。
อ่ะฮะ
シルバー家の恥さらしがよくこの試験に参加したな。偶然活躍した黒の暴牛の
เออเรื่องของมึงมึงจะพูดไงก็เรื่องของมึงเดี๋ยวไปในสนามหน้ามึงจะ <gasps> อย่างเงี้ย
銀翼の大鷲に入れなかったお前が。
อ่ะกูอาจจะไม่อยากเข้าหน่วยมึงก็ด้วยซ้ำก็ได้
この出来損ない。
อ่าฮะ
なんで王族なのに俺たちと同じことができない。
โอ้โห มันแกล้งน้องมันตั้งแต่เอ้าไอ้เวน
クズが俺より先に飯を食うんじゃねえ。
มึงมันขนาดนี้เลยเนี่ยนิสัยมึงเนี่ยแบบ
返してください。
お前が弱いから大切なものも守れないんだぜ。
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยน้องมึงนะเนี่ยน้องมึงนะเนี่ย โอ้มึงเป็น พี่ชายที่ แย่มากเลย
しかったらやり返してみろよ。
ดูน้องมึงดิน้องมึงแบบไอ้เหี้ยตัวแค่เท่าหัวเข่าอ่ะแล้วท้าต่อยน้องเงี้ยมัน
ちゃんと俺に。
หน้าแม่งมันคนหน้าเหมือนไส้เลยเวนเนี่ย
出たわね、泥棒タヌキ。
<laughs> ใช่ใช่ใช่ผมเชื่อพี่พี่พูดอะไรผมเชื่อหมดแหละ ผมหาหน้าเป็นเลยกับเจวาเนซ่าว่าแบบมันกำลังพึมพำอะไรของมันวะอะไรเงี้ย
あのやぼったらしいお兄さんに呪いでもかけ。
โอ้โห
せいぜい必死に逃げ回れよ、ノエル。
ถ้าเอ็งหนีบ้างนะแบบ คนอย่างนี้แม่งมันน่าจะโดนกระทืบซ้ำแบบ อ่ะมึงไม่พอใจกันก็เรื่องของพวกมึงไอหัวส้มก็งงอ้าวพวกมึงเป็นอะไรกันวะเนี่ย
サンドラ、ソリド、デミトリの O チーム対
โอเคมา
エン、ユノ、ノエルの P チーム。
ผมว่าคนหัวเขียวฝั่งโน้นเผลอๆแบบอาจจะแบบเป็นเวทแบบไม่ตายก็ได้อะ
俺が攻める。二人はサポートを。
โอเคก็คงจะตาม
私が攻めるわ。
俺。
ประมาณนั้นแหละ
私。
まさかこんなスピードで。
何よ。
เอ้า อ๋อคอมโบกันหรือเปล่าโอ้โห
前やった複合魔法簡易版でショートカットだ。
อ๋อเข้าใจเข้าใจแรงบันดาลใจคือตรงนี้เหรอ
クリスタルまでの距離を一気に詰められた。
อ่า
かまいたちの三日月。
โอเคอู้สวย
魔法コンボイラプション。
โอ้ โห
水魔法海竜の巣。
มาว่ะ
抹殺の境。
อ่ะฮะ เหมือนกำลังดู PVP อยู่ตอนเนี้ย มันกำลังแบบทรายในดูดน้ำไปปะ โอเค
このままじゃ防戦一方だな。隙をついて敵チームのクリスタルを破壊しに行く。
โอเค
私に行かせて。
โอ้
お願い。
โอเค เอลขอไปเองเหรอ อุ้ยอุ้ยจาละ
誰も行かせん。
โอเค โอ้ยน้องเอลเป็นตัวโจมตีจริงดิ
やれるだろ。
โอเค มั่นใจในตัวเพื่อนของอัสตาอย่างงี้เนาะ
立ち上がれノエル。
อืม
必ず追ってくる。
ใช่เพราะว่าอารมณ์ไงเนี่ย โอ้
あなたの相手は俺だ。
อ่ะต่อให้ทั้งปกป้องและโจมตีเลยอย่างเงี้ย
ダイヤモンドの八輝将の一人を倒しちまったってよ。マジかよ。入団1年目でとんでもねえな。金色の夜明けの団長になるって啖呵切ったらしいぜ。
แล้วพวกเองได้ยินมาจากไหนวะเนี่ย
クリスタルを守りながら私の相手を
เออต่อให้คนอย่างเองเลย
態度が不遜だというのだ。
อ๋อ
本気でかかってきてくださいよ。
โห หลายปีก่อน
思わぬところに伏兵がいた。
อ๋อ
逃げるうちに奥深くの洞窟に来てしまった。
จะบอกนะว่าหัวหน้ามาช่วยเอง
大丈夫かい？
โอ้อเล็กดอลล่าร์
幼き頃に見た絵画の
อ๋อ
神のようだった。
โอ้โหนึกภาพเลยแบบมองจากด้านล่างแล้วแบบเห็นคนอย่างนั้นยืนแบบ ด้านบนอะโคตรเท่
もう心配はないよ。
ครับผม โอ้โหร้องไห้เลยเหรอ
魔法以外にも不思議な力がある。
อ๋อเหรอ
我々団員とつながっているような温かい力。
อืมอาจจะเป็นเพราะว่ามนุษยสัมพันธ์หนึ่งหรือเปล่าเองคิดมากหรือเปล่า
金色の夜明けが最強の団であり続けるよう邁進した。
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ジャン様が選んだ貴族のエリート集団。
อ่า
なぜあんな下民が。
มันไม่เกี่ยวกับชั้นต่ำนะ
私にはわかる。団員皆に分け隔てなく接していたあいつには。
You know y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 ou know
回も名を呼ばれた。私はまだ一度も話しかけられていないのに。
อันนี้คือสิ่งที่เองแบบ เกลียดเลยนะไอคนที่อิจฉาแม่งมักจะแบบไม่ค่อยเจริญนะ
自ら団長になると抜かすなど。
バンジャン様を愚弄している。
อ่าฮะ
運よく精霊魔法を授かったからといって図に乗るな。
待ってろ、ベル。
โอ้จะไม่ใช้พูดเลยเหรอ <laughs> ไอ้นี่มันก็บ้าไล่ทรมานน้องมันอยู่นั่นแหละ
何をしている。二人同時に一気にクリスタルを叩く作戦がめちゃくちゃだ。
เออถ้าแม่งไอ้นี่ไปแบบผมว่าเผลอๆไม่ชนะนะฝั่งนั้นอ่ะ
私も加勢し一気に倒して。
โอ้ คืออะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าคือเวทของพี่ผมยาวคนนั้นอ่ะ
金魔
โอ้โห
走るキノコくん。
ก็ว่าพี่หายไปไหนตั้งนาน อุ้ย
残
เอาละ
だなノエル。もう万に一つもクリスタルを傷つけることはできねえぜ。
พูดแล้วก็พูดไปพูดแล้วก็พูดไป
果たしてどうかな。
โอ้โหเป็นเหตุที่เสียงเข้มมาก
試合前からソリド君の発言を聞いてたけど、
อ๋อ
妹にあんなことを言うなんて。
ใช่ใช่ใช่ไหมพี่
私には弟と妹が10人いてね。
โหเยอะมากนะ
戦ってるんだ。
兄はね、自分よりも後から弱く生まれてくる弟や。
สุดยอดจริงๆพี่นี่มันแบบเป็น เห็ดที่แข็งแกร่ง
ばかりってやれノエル君、兄貴をぶちのめして
ครับผม
と歯向かわないようにしてやれ。
ใช่ต้องมันขนาดนั้นต้องเลเวลนั้นเลย เผลอๆถ้ามันแพ้ต้องกระทืบมันซ้ำอีกอะ
ぶちのめすってこの俺に。
เฮ้ยเฮ้ย เวทงูมันเหรอ เอ้า พี่เหตุผม
そうよ、私は弱かった。
ใช่แค่เคยนะจ๊ะ
もうあなたに認められなくても構わない。私はもっとすごい人たちに認めてもら
เออใช่ ตำนานทั้งนั้นเองเป็นใครไอ้บ้าเดี๋ยวตบแม่งเลย
ではとても薄っぺらく感じるわ。
水創生魔法
ดูแล้วใครทำให้ตระกูลอับอาย
この私の最高の攻めと防御を兼ね備えた魔法。
ครับผม
アンジャン様の夢を叶えるのは私だ。
อีโก้ก็สูงขี้ช้าอีก
ボーランの塔
เนี่ยแค่ทีเดียวเองอะเอ้ย โอ้โห อันนี้แรงสุดแล้วเนี่ยครับ
さすがイケメン違うぜ畜生。
<laughs> โหจากเขาเป็นก็แบบปลื้มปลื้ม
人の夢なんか知らない。
ใช่แล้วจำเป็นที่กูต้องรู้ไหมน่ะ
俺が見るのは
โอ
俺の夢だけだ。
้ มันเป็นหลักการธรรมดาของมนุษย์อยู่แล้วเพื่อน เอาหน้าสั่นเลยไอเวน โอ้โห มันคนละชั้นกันเลยไอ้งูเองกับมังกรเนี่ย
当てていいのよね。
โอ้โห
こいつの魔法が俺に当たるわけねえ。
ไม่โดนก็บ้าแล้ว
この出来損ないが。
เดี๋ยวแม่งแดกหัวไปด้วยเลย มา เวทเองนี่แบบกระจอกเลยอะ แตกทั้งคนแตกทั้งคริสตัล
おお、ノエル。
P チームの勝利。
น่าจะยั้งมือไว้บ้างถ้าไม่ยั้งมือนี่น่าตายแล้วผมว่า
もう私は弱くない。
จริงจริง
チャーミー七変化
เจ็ดร่างแปลงของชามี่ภาค2อ้าวภาคแรกผมยังไม่เคยดูเลย
パート2。一変化クリスマスツリーチャー
<laughs> โอเคต้นคริสต์มาส
ミー。二変化忍者のチャー
นินจาชามี่ก็มา
三変化獅子舞のチャー
โอเคเชิดสิงโตอ่ะ
ミー。四変化足軽のチャー
โอ้โห สมัยก่อนเขาเป็นนี้เหรอ
タンバチャーミー。
แซมเบ้อันนี้บราซิลกันอ่ะ
六変化仏のチャーミー。
โอ้โอเค
はい、今回も6変化だな。
<laughs> โอเค คลิปนี้คงจะมีประมาณนี้เนาะโอเคครับเราก็ได้เห็นแบบการต่อสู้ระหว่างของหน่วยลักกับหน่วยของโนเอลเนาะซึ่งหน่วยลักก็แบบจบไปได้แบบเร็วมากเพราะว่าลักแบบ นั่นแหละลักแบกอะบอกตรงๆอะเนาะพลังลักมันสูงอยู่แล้ว โอเคแล้วก็มาตัดตรงที่แบบหน่วยของโนเอลสู้กับหน่วยของพี่ชายโนเอลแม่งซึ่งตัวนี้ผมว่าแม่ง สนุกสนุกจริง คือแบบไอคนที่แบบอยู่ในหน่วยของยูโน่ที่แบบว่าเขา FC หัวหน้าตัวเองมากอะไรเงี้ยแล้วแบบพอยูโน่มาแล้วอะไรเงี้ยแบบ ไม่พอใจยูโน่อะไรเงี้ยนะแบบ ด้วยความอิจฉาแล้วแบบอยากให้ความฝันของเขาเป็นจริงอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่เข้าใจมัน เลยทำตัวเงี้ยแล้วทำตัวไม่น่ารักเลย <laughs> นั่นแหละคนขี้อิจฉาก็แบบมักแพ้ตลอดเนาะ โอเคแล้วก็แบบเราได้เห็นแบบ การต่อสู้ของโนเอลกับคนคนนี้ด้วยเนาะ คือตอนที่ยูโน่สู้กับไอ้คนคนนี้คือแบบ ต่อให้ไม่ใช้พลังพูดเลยถ้าใช้พลังพูดแล้วชนะมันก็จะเป็นข้อกังขาเนี่ยว่าเองใช้พลังพูด อันนี้ใช้พลังเพียวๆเลยแบบทำลายจากข้างในออกมาอะไรเงี้ยจบแพ้ขาด แล้วก็ของโนเอลที่สู้พี่ชายคือแบบ งูมึงตัวแค่เนี้ยจะไปสู้กับมังกรกูตัวเท่านี้ โอ้เอามันจะเทียบกันได้ยังไงเนาะและโนเอลก็เลยแดกแม่งไปทั้งงูมันแล้วก็แดกทั้งคริสตัลไปเลย จบขาดลอยชนะแบบ การโนเอลไม่อยู่โนเอลน่าจะเป็นคนที่แบบ top เลยออนในหน่วยกระทิงดำผมให้เป็นส่วนตัวเท่าที่ดูมานะให้เป็น top three อ๋อ ในเรื่อง damage หรือเผลอ top two ด้วยซ้ำอ่ะ คืออันดับหนึ่งยังไงผมก็ให้ยามีแล้วที่แบบเท่าที่ดูมานะตอนนี้นะอันดับหนึ่งน่าจะเป็นยามีอยู่แล้วแบบผ่าไม่ติอะไรเงี้ยมัน รุนแรงแบบมากเลยนะแล้วลองลงมาผมให้โนเอลเลยแรงสุดอะ นั่นแหละลองมาก็น่าจะเป็นลักอะที่แบบถ้าโจมตีช็อตเดียวนะไม่นับอัสตามันสร้าง damage ได้แรงก็จริงแต่มันต้องแบบ combo ต่อเนื่องอะผมมองตรงๆนะมันต้อง combo damage ที่ถึงจะ damage จะแรงเนาะอัสตาเนาะ ผมหมายถึงว่า one shot นะถ้า one shot นะโนเอลน่าจะอันดับ2ยามิน่าจะอันดับ1ถ้า combo อัสตาน่าจะ combo ในสุดแล้วในหน่วย โอเคคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับในขอตัวสวัสดีครับบ๊ายบาย